สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านครับคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของปั๊มดิสเบรกหลังหรือว่าปั๊มดิสเบรกหน้าหรือว่าปั๊มล่างก็แล้วกัน บางที่นะการที่เราไปซื้อปั๊มเบรกนะที่มันเป็นของท้องตลาดมานะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าไม่ได้เหมารวมทุกแบรนด์ไม่ได้เหมารวมทุกยี่ห้อมันเป็นบางแบรนด์บางยี่ห้อที่ ลูกค้าไปทำการเปลี่ยนมาไปเปลี่ยนมาแล้วปั๊บ เบรกไม่อยู่เบรกทื่อเบรกจมลึกนะมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ฟัง รวมถึงแนวทางและวิธีการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับทุกท่านนะมันมีปัญหาอยู่แล้วแหละปั๊มเทียมเนาะ อันนี้เราก็ไม่ได้เหมารวมว่ามันจะเป็นปัญหาทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะอันนี้ปั๊ม เบรกเป็นของโนวานะของเทียมที่เราสั่งเข้ามามันจะย้ายน็อตมาฝั่งนี้เพื่อหนีลิขสิทธิ์อะไรก็ว่ากันไป นะรูปทรงตามนี้นะครับทุกท่านนะเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นและก็แนวทางการแก้ไขปัญหานะครับทุกท่าน
เรามามองมุมนี้นะครับเรามามองดูมุมนี้ถึงความแตกต่างระหว่างปั๊มเบรกนะของใหม่กับของเก่า เพื่อนๆทุกท่านสังเกตไหมว่ามันมีความแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับถ้าหากว่ายังดูไม่ออกเดี๋ยวจะมาเฉลยอีกรอบนึงแต่ให้ดูให้วิเคราะห์กันจากมุมนี้นะจากมุมนี้ เห็นหรือยังถึงความแตกต่างนะบางท่านอาจจะบอกว่าเอ๊ะมุมกล้องมันหลอกหรือเปล่าเดี๋ยวพยายามเอากล้องต่ำลงนะตรงนี้นะครับทุกท่านนะกล้องที่ทุกท่านได้เห็นนี้นะอยู่ในระนาบเดียวกันนะกับปั๊มเบรกเนี่ยเห็นไหม เห็นถึงความแตกต่างหรือยังปั๊มแท้ปั๊มเทียมนะครับทุกท่านนะถ้ายังมองไม่ออกเดี๋ยวขออนุญาตนะ ขออนุญาตนิดนึงนะ กล้องอาจจะ จับไม่เต็มที่ก็แล้วกันขออภัยเรามาดูตอนตรงนี้นะเรามาดูกันตรงนี้เห็นไหมผ้าเบรกนะผ้าเบรก กับปั๊มเบรกผ้าเบรกกับปั๊มเบรกมันจะเสมอกันเห็นไหม มันจะสูงเสมอกันเท่ากันเลยนั่นหมายความว่าแรงกดแรงบีบมันจะเต็มที่นะครับทุกท่านนะ ทีนี้เรามาดูปั๊มของท้องตลาดที่เราซื้อมานะ เห็นอย่างทีนี้ มันกดผ้าเบรกแค่ครึ่งเดียวครึ่งเดียวมันกดผ้าเบรกครึ่งเดียวแล้วจะให้ แรงกดแรงเบรกแรงบีบมันมามากน้อยแค่ไหนคิดเอาพิจารณาเอานะตรงนี้ก็คือเราเคยเจอปัญหามาแล้วนะปั๊มตัวนี้มีปัญหาตรงนี้ที่เราซื้อมานะที่เราซื้อมามันมีปัญหาก็คือตรงนี้ มันสูงไม่ถึงนะ แต่มันจะมีปั๊มบางตัวที่ลูกค้าไปทำการเปลี่ยนมา ปั๊มบางตัวที่ลูกค้าไปทำการเปลี่ยนมานะ ให้สังเกตดู FC ที่ไปซื้อปั๊มเบรกมาทำการเปลี่ยนเองนะให้สังเกตดูตรงนี้ ตรงนี้นะ ระหว่างผ้าเบรกกับสันเนี่ยผ้าเบรกกับสันเนี่ย ผ้าเบรกกับสันของปั๊มเบรกเนี่ยผ้าเบรกกับสันของปั๊มเบรกนะให้ดูดีๆว่ามันต้องสนิทกันมันต้องสนิทกันมันต้องสนิทกันนะ มันต้องสนิทกันให้ดูดีๆปั๊มตัวนี้ถือว่าสนิทนะปั๊มตัวนี้ถือว่าสนิทไม่มีช่องว่างเลยนะระหว่างผ้าเบรกกับ ตัวบีบนะไม่มีช่องว่างนะแต่เราไปเจอปัญหา ลูกค้าไปทำการเปลี่ยนมาแล้วผ้าเบรกมันจับจานครึ่งเดียวผ้าเบรกจับจานครึ่งเดียวเวลาเราแตะเบรกปั๊บเบรกจมลึกเบรกทื่อเบรกไม่อยู่นะสาเหตุมันเกิดมาจากตรงนี้เลย เกิดมาจากตรงสันเนี่ยสันตรงนี้ที่ดันผ้าเบรกสันตรงนี้ที่บีบผ้าเบรกเนี่ย นะ มันเอียงบางตัวมันเอียงแบบนี้บางตัวมันเอียงแบบนี้มันแตะเฉพาะผ้าเบรกด้านบนแต่ด้านล่างมันไม่แตะนะหรือบางตัวผ้าเบรกมันเฉียงอยู่แบบนี้มันเฉียงแบบนี้เลยนะผ้าเบรกมันเอียงแบบนี้บางตัวที่เราได้มาผ้า เดี๋ยวขออภัยนะ บางตัวผ้าเบรกมันเอียงอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ นี่มันเอียงแบบนี้เลย นะมันเอียงเข้ามาแบบนี้นะบางตัวนะอันนี้ก็ต้อง ว่ากันไปนะบางตัวผ้าเบรกมันเอียงเข้าในบางตัวผ้าเบรกมันเอียงออกนอกนะนี่แหละเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือเวลาเบรกแล้วเบรกมันจม เบรกมันลึกผ้าเบรกจับครึ่งเดียวนะวิธีการแก้ไขง่ายๆเลยนะทุกท่านง่ายๆเลยก็คือให้เอาหินเจีย ตัดให้ตรงตัดให้ตรงจับฉากให้ตรงเจียลงไปแล้วก็เอาผ้าเบรกมาดันดูนะมันจะต้องสัมผัสกันกับด้านหลังของผ้าเบรกนะ ต้องเจียแล้วเอาผ้าเบรก มาเทียบนะมันจะต้องไม่มีช่องว่างผ้าเบรกจะต้องตั้งตรงนะไม่ใช่ว่าเอียงซ้ายเอียงขวาอันนี้มันจะเวลาบีบอะเวลาบีบจุดที่มันบีบก็คือมันบีบจุดที่มันไม่บีบนั่นแหละเบรกมันก็เลยทื่อเบรกมันก็เลยไม่อยู่พอเรากดเบรกลงไปอีก ลูกสูบเบรกมันดันตัวนี้มันก็มีระยะยุบยวบเข้ามาอีกนะอันนี้ก็คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องของปั๊มเบรกนะ ปั๊มเบรกของเทียมอันนี้เราก็เข้าใจนะว่าบางทีFC ไปซื้อมา หวังว่าจะมาใส่เองไม่ใช่ว่ามันไม่มีปัญหามันมีปัญหาก็ให้รับรู้ไว้ว่าฝั่งทางเนี้ยที่เราเจอปัญหาก็คือเราได้เกียร์ไป2คันแล้ว2คันนะฝั่งทางด้านนี้มันไม่สัมผัสกันกับผ้าเบรกเลยนะถ้าหากว่าปั๊มเบรกปกติเราจะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันสัมผัสเต็มหน้าทั้ง3ส่วนเลยเห็นไหมสัมผัสเต็มหน้าทั้ง3ส่วนเลยแต่ปั๊มเบรกบางตัวมันสัมผัสเฉพาะด้านบนนะปั๊มเบรกบางตัวสัมผัสเฉพาะด้านล่างเพราะว่าไอ้สันเนี่ยไอ้สันตรงนี้สันตรงที่เราพูดถึงเนี่ยสันตรงเนี้ย นะ บางตัวมันทำมาเอียงเข้าข้างในบางตัวทำมาเอียงออกข้างนอกมันไม่ฉากไงมันก็เลยกดผ้าเบรกไม่เต็มหน้ามันก็เลยทำให้เบรกมันทื่อทำให้เวลาเรากดเบรกแล้วเบรกของเรามันจมอันนี้ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับ FC ที่เข้ามารับชมครับ